Rooney! Oh, wonderful!
โหนสนามฟุตบอลวันนี้นะคะ ขอเสนอจัดอันดับ ห้า นักเตะกองหน้าพรีเมียร์ลีกหวนกลับบ้านเก่านะคะ นับตั้งแต่ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่นหนึ่งมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นั้น ได้มีนักเตะกลับไปค้าแข้งให้กับทีมเก่าในพรีเมียร์ลีกที่เคยแจ้งเกิดในวงการของโลกฟุตบอลนั้น โดยมีรายชื่อของ ห้า กองหน้าที่ได้รับการคืนสู่บ้านเดิมเป็นรอบที่สองนะคะ ดังต่อไปนี้ อันดับที่ห้านะคะ คือเธียร์รี่ อองรี เธียร์รี่ อองรีนะคะ อดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยย้ายมาจากยูเวนตุสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ และได้สร้างตำนานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย และได้รับเลือกคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลอีก สอง ครั้งนะคะ รวมถึงการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ แต่ได้ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะคะในปี สองพันเจ็ด โดยย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและนิวยอร์กเรดบูลนะคะ ก่อนที่จะหวนกลับไปร่วมทีมอาร์เซนอลเป็นรอบที่สองในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยสัญญายืมตัวจากนิวยอร์กเรดบูลเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น โดยการฝากผลงานลงสนามรับใช้ปืนใหญ่นะคะ ในทุกรายการจากทั้งสองรอบไปทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัดนะคะ ยิงไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด ประตู ซึ่งก็ยังเป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรไอ้ปืนใหญ่อีกด้วยนะคะ อันดับสี่นะคะ เท็ดดี้ เชอริงแฮม หนึ่งในตำนานนักเตะของศึกพรีเมียร์ลีก อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะคะ โดยสร้างชื่อกับไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หลังจากย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ และฝากผลงานยิงประตูได้แบบต่อเนื่อง แต่ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ และอยู่ในทีมชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นก็ได้ย้ายกลับมาร่วมกับทีมสเปอร์เป็นรอบที่สองในปี สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง นะคะ โดยฝากผลงานลงสนามรับใช้ไก่เดือยทองในทุกรายการจาก สอง รอบไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัดนะคะ ยิงได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประตูด้วยกัน อันดับที่สามนะคะ ดิดิเยร์ ดร็อกบา ส่วนในรายของ ดิดิเยร์ ดร็อกบา อดีตกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของนักเตะของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยกัน โดยย้ายมาจากโอลิมปิกมาแซในปี สองพันสี่ นะคะ และได้สร้างตำนานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง สี่ สมัย และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกได้อีก สอง ครั้ง แต่ได้ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี สองพันสิบสอง เพื่อไปล่าตาข่ายในต่างแดนนะคะ และได้ย้ายกลับมาร่วมทีมเชลซีเป็นรอบที่สองในปี สองพันสิบสี่ เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น โดยฝากผลงานลงสนามรับใช้สิงโตน้ำเงินคราม ในทุกรายการจากทั้งสองรอบไปทั้งหมดเพียง สามร้อยแปดสิบเอ็ด นัด ยิงได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประตูค่ะ มาต่อกันที่อันดับสองนะคะ เวย์น รูนี่ย์นะคะ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ซึ่งแจ้งเกิดการเป็นเด็กปั้นของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะคะ และได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นกับทีมใหญ่ชุดใหญ่ในปี สองพันสอง นะคะ หลังจากนั้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่มเงินมาร่วมทีมในปี สองพันสี่ นะคะ พร้อมกับสร้างตำนานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง ห้า สมัย และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันแปด ได้อีกด้วย ก็ยังคงเป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของปีศาจแดงอีกด้วยนะคะ ด้วยจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ประตูด้วยกัน และได้ย้ายกลับไปร่วมทัพเอเวอร์ตันนะคะ ทีมต้นสังกัดแรกในปี สองพันสิบเจ็ด เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น แล้วก็ได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะคะ เลิกอาชีพค้าแข่งกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยฝากผลงานลงสนามการรับใช้ทอฟฟี่สีน้ำเงิน ในทุกรายการจากทั้งสองรอบไปทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบแปด ลูกนะคะ อันดับปิดท้ายนะคะ อันดับหนึ่ง คริสเตียโน่ โรนัลโด้นะคะ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสที่ย้ายมาจากม้าลายยูเวนตุสนะคะ กลับมาร่วมทัพปีศาจปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรอบที่สองในฤดูในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ หลังจากที่เคยสร้างชื่อโด่งดังเป็นพลุแตกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลัง ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี สองพันสาม พร้อมกับสร้างตำนานเอาไว้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง สาม สมัย และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพั พันแปด นอกจากนี้ก็ยังได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลอีกสองครั้ง รวมถึงการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ได้ตัดสินใจย้ายออกจากทีมโอลด์แทมฟอร์ดนะคะในปี สองพันเก้า เพื่อไปร่วมทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติแพงที่สุดของโลกในยุคนั้น โดยฝากผลงานนะคะ ลงสนามรับใช้ปีศาจแดงในรอบรวมทุกรายการไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกม และยิงได้ ยี่สิบแปด ประตูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัด ห้า อันดับนักเตะกองหน้าพรีเมียร์ลีกหวนกลับบ้านเก่า แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะ ยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามากันใต้คลิปได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหนสนามกันด้วยนะคะ การอ่านไม่มีคำตอบเหมือนการยิงตรงกรอบแล้วไม่เข้าประตู แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ